เอาไปเลยนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะกับ Honda Civic อี เอส นะ Dimension นะครับ ปี สองพันสาม
นี่
ทรงหล่อๆ สีแดงเลือดหมูโรงงานล้อ เอส เอส อาร์ นะขอบ สิบห้า นะครับ โช้คโหลดเรียบร้อย ปลายท่อทรง เจ เอส บอดี้สวยนะคันนี้ ภายในเดิมๆ มีพวงมาลัยนาดี้นะครับ แล้วก็มีจอ Android ให้เรียบร้อยนะ ดูดิ จอใหม่กิฟ เปิด YouTube ฟังเพลงได้หมดนะครับ นี่ที่เหลือก็เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ เครื่องยนต์ ดี สิบเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อย
อ่า
ซีซี เกียร์ออโต้นะครับ รถราคาหลักหมื่นไม่ถึงแสนนะ ขับใช้งานได้ทุกวันนี่ดูบอดี้ สวยกิฟหม้อน้ำมีเนียมแล้วด้วย
แดงเดิม
จบจบ ขี่ทางไกลนะ ใครหารถใช้งานนะครับ รถคันแรกหรืออะไรก็แล้วแต่นะ คันนี้เอกสารครบนะ เครื่องเกียร์แอร์จบนะครับ ขับทางไกลได้สบาย เก้าหมื่นห้าพัน บาท ส่งให้ฟรี สองร้อย โล ลองคิดดู ถูกปะ
คุ้มคุ้มครับ
ยังคุ้ม อ่ะ มาได้เลยเลสคาร์ช็อปนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด หก นะเต็นท์อยู่นนทบุรีนะครับ บางบัวทองไซน้อย
อ่า
ราคานี้ให้ไวเลยนานๆจะมาจัดให้นะ ปกติแสนกว่าหมดนะ
อ่า อี เอส แสนกว่านะครับตัวนี้
คันนี้จัดให้เลยเล้าๆ